คุณอุจือครับ ส่งเสียงมาได้เลย วันนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนครับ
감사합니다.
ครับ เอาล่ะอันดับแรกเลย ให้ทักทายแฟนๆของคุณอย่างเป็นทางการเลยฮะ
만나서 반갑습니다. สวัสดีค่ะ.
ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ สวัสดีครับ
우즈입니다. 반갑습니다.
ผมวูจือนะคะ
ครับเหมือนเราได้เจอกันเมื่อไม่นานมานี้ นะฮะ
그러니까요.
ใช่สิคะ
แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆมากๆเลยเพราะว่าแฟนๆบอกว่าอยากจะเจอทุกวันเลย
맞아요, 맞아요.
ใช่
ใช่ไหมฮะทุกคน ใช่ฮะ
감사합니다.
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
มาเจอกันครั้งนี้สดใสมากๆเลยนะฮะ
아, 그런가요? 감사합니다.
เหรอครับขอบคุณครับ
จริงฮะใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะใช่หล่อไหมอ่ะหล่อไหม
아, ขอบคุณครับ
ถามว่าสดใสอ่ะแฟนๆยังนั่งนึกกันอยู่แต่ถ้าถามว่าหล่อไหมแฟนๆตอบได้ทันที
อยากถามว่าแล้วเซ็กซี่ล่ะคะ
แล้วเซ็กซี่ล่ะ
농담입니다.
พูดเล่นนะคะ
เอาละฮะมาประเทศไทยครั้งนี้คุณอูจือมีอะไรที่อยากจะทำเป็นพิเศษไหมครับ
저 저번에 해변가를 못 가서 해변가를 좀 가고 싶어요. 네.
ครั้งที่แล้วไม่ได้ไปทะเลอะครับแต่ครั้งนี้ก็เลยอยากจะหาโอกาสไปทะเลครับ
ว้าวซึ่งเมืองไทยทะเลเราสวยมาก
그죠. 맞아요, 맞아 요.
ใช่
ครับและบ้านแฟนๆของคุณก็ติดทะเลกันทุกคนเลย
아, 진짜 요?
เหรอคะ
ใช่ไหม อยู่ไหนฮะอยู่ไหน หัวหิน
후아힌? 꼭 기회가 되 면 가보도록 하겠습니다.
หัวหิน
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยม
그때 무 슨 떡 같은 거였나?
ตอนนั้นนะคะจำได้ไหมคะว่ามีอาหารเมนูนึงอ่ะที่พี่นุ้ยบอกว่าต้องทานก่อนกลับนะอะไรที่เขาโยนโยนกันอ่ะ
ผัดผักบุ้งไฟแดง
근데 모 닝글로리 볶은 거
네. 네, 맞아 요.
드시고 가시라고.
그거랑 또 뭐가 있었었는 데?
แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งอ่ะที่ตอนนั้นแฟนๆแล้วก็พี่นุ้ยแนะนำว่าต้องทาน
기억나시나요, 혹시?
มีใครจำได้ไหมคะ
จำได้ไหมฮะเมนูอะไรฮะ
모닝글로리인가 봐요.
น่าจะผัดผักบุ้งเนาะ
ผัดผักบุ้งไฟแดงผัดไทย
맞아요. 아, 근데 뭐 되게 특이한 음식이 뭐 하나
มีเมนูหนึ่งที่แบบเขาบอกว่าโยนอ่ะ
이렇게 떠?
그때 모닝글로리를 볶아서 이렇 게 팍 웍에서 던져가지고 접시를 바꿨 다
네. 아, 그런 거였구 나.
อ๋ออย่างนั้นนี่เก็คือตอนนั้นที่เล่ากันว่ามันจะมีร้านผัดผักบุ้งอันหนึ่งที่เขาจะผัดผัดผัดแล้วเขาจะไม่ได้เทใส่จานเขาจะโยนแล้วเราก็ต้องยับ
อะไรนะอะไรนะ เออ ใช่เขาจะโยนแล้วก็รับอีกคนนึงก็รับฮะ
맞아요, 맞아
받고
ใช่
요.
한 사람 볶아서 던지 고
ตอนผัดจะมีไฟพุ่ง
맞아요, 맞아요.
볶을 때 막 불이 막 이렇게 올라오고.
วู
맞아요. 그거였던 것 같아요.
ฮะ
ใช่ครับน่าจะเป็นเมนูนั้น
ยังไม่ได้ทานใช่ไหมฮะ
아 직 못 드 신 거죠?
던진 건 못 먹어봤어요, 아 직.
คืออันที่โยนโยนนะครับยังไม่เคย
ทำยังไงดีล่ะอีกทีนี้
어떻게 하 죠? 어떻게 하죠? 어떻게 할까요?
search ซิอยู่แถวไหนเร็ว
가게가 어디 근처인지 빨리 검색해보라고.
เอาล่ะมาครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตใช้ชื่อว่า OO-LI and นะครับอยากรู้ว่ามันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างและแตกต่างจาก OO-LI ที่ผ่านมายังไงบ้างฮะ
사실 저번에는 이제 첫 시작이고 지금은 이제 마지막을 향해서 달려가고 있는데 오늘 딱 마지막 도시인 Bangkok에서 하기도 하고 그리고 앵콜 투어 자체 지금 큐시트가 다 달라졌기 때문에 아무래도 거의 다른 공연이라고 봐도 무방할 정도로 새로운 콘서트를 준비해서 왔다고 얘기할 수 있을 것 같습니다.
บอกตรงๆเลยอะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในทัวร์ encore อยู่ใช่ไหมครับ ก็คือ setlist หรือ cue sheet เนี่ยแตกต่างกันเยอะมากๆเลย ก็บอกได้เลยว่าเหมือนรู้สึกว่าคนที่มาดูเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหม่ขึ้นมาเลย แล้วก็คือตั้งชื่อว่า OO-LI and นะครับ ก็คือเตรียมมาเยอะมากๆสำหรับงานนี้
และก็ได้ยินมาว่าครั้งนี้ OO-LI and ก็คือเตรียมความพิเศษก็คือเล่นกีตาร์ด้วย
아, 맞아요. 네.
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ทำไมคุณอูจือถึงอยากโชว์กีตาร์เพราะอะไรฮะคุณอูจือ
사실 제 음악이 락 장르가 되게 많기도 하고 밴드 음악이기 때문에 프론트맨의 느낌이 또 강하게 보여지는 공연이라고 생각이 좀 들고 그러다 보니까 기타를 한번 쳐봐야 되지 않겠다는 생각으로 좀 시작을 했던 것 같아요.
คือเริ่มเตรียมที่จะเล่นกีตาร์ให้ทุกคนดูสดๆ เพราะว่าคือเพลงแนวเพลงของผมก็คือมีร็อกเป็นส่วนมาก แล้วก็คือเล่นเป็น music band ส่วนมากใช่ไหมครับ รู้สึกว่ามันพิเศษตรงนั้น แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องโชว์ความสามารถที่เล่นกีตาร์ให้ทุกๆคนดูสดๆด้วย
ว้าวปรบมือให้กับความตั้งใจของเขาเลยสิฮะ
아, 감사합니다.
ขอบคุณครับ
แฟนๆก็คือเคลียร์หูรอเลยฮะ
아, 진짜요?
เหรอครับ
그럼 오늘은 눈을 준비해서 오신 건가 요?
งั้นวันนี้เตรียมตามาเหรอครับ มาดูมาเจอเนาะ
มาดูมาเจอมาดูมาเจอฮะ ถามอย่างนี้ดีกว่าฮะอยากรู้ว่าเมื่อครั้งที่ผ่านมาเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากับคอนเสิร์ต
좋아요.
OO-LI ที่ผ่านมานะฮะ มีเรื่องราวอะไรที่รู้สึกประทับใจและยังจำได้บ้างกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาในครั้งนั้นที่ประเทศไทยของเรา
네네. 일단 지금 제가 했던 그 공연장에서 오늘 또 내일 또 하게 되지만 그 공연장에서 이 주는 되게 큰 에너지가 있는 것 같아요. 일단 팬분들이 주시는 그런 메시지라든지 그리고 또 에너지 같은 것들이 굉장히 아직도 기억에 많이 남아서 사실 오늘 태국에 올 때까지만 해도 빨리 내일 돼서 공연하고 그 에너지도 느끼고 싶다는 생각을 좀 많이 하게 됐던 것 같아요. 그래서 저한테 주신 그 에너지가 좀 가장 기억에 많이 남지 않았나 생각이 듭니다.
ก็คือครั้งที่แล้วกับครั้งนี้นะคะคอนวันแรกหรือวันที่สองนะครับก็คือมีแฟนคลับท่านหนึ่งน่าจะเป็นแฟนคลับต่างชาติ อยู่มุมประมาณแบบโซนที่แบบซ้ายมือของผมตัวใหญ่สูงๆแล้วคือเขา enjoy มากๆกับเพลงอะค่ะก็เลยจดจำคนนั้นได้ด้วย
ว้าว เป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับมากครับปรบมือหน่อยสิฮะทุกคน
ขอบคุณครับ
ถ้าพูดถึง energy ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับไทยเนี่ยมุจือชาวไทยเนี่ยเขาไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว
그럼 요.
คุณสัมผัสได้ใช่ไหมฮะ
그렇죠. 엄청나게 사실 제가 이번에 투어를 다니면서 많은 나라들을 많이 다녀왔지만 그중에 또 손에 꼽는다고 생각을 합니다.
ก็คือผมก็ไปหลาย ๆ ประเทศในทัวร์ครั้งนี้ใช่ไหมครับรู้สึกว่าแฟน ๆ ชาวไทย Energy คือแบบสุด ๆ อยู่อันดับต้น ๆ เลยอะ
นี่ขนาดแถลงข่าวนะฮะ Energy ก็ไม่ได้แพ้เลยสำหรับคอนเสิร์ตของคุณ ลองดูไหมฮะ ลองฟังเสียงแบบว่าเต็มที่ของเขาดูไหมฮะ
좋아요.
ดีครับ
อย่าให้เสียหน้า พร้อมไหม พร้อมไหม ถ้าพร้อมส่งเสียงมาฮะ
제가 기대한 에너지가 이거 맞는 것 같습니다.
ผมว่านี่แหละครับคือ energy ที่ผมรอคอยที่จะเจอทุกคนอีก
แต่อย่าลืมนะฮะว่าในฮอลเนี้ยในห้องเนี้ยไม่ได้มีแค่มุจิอย่างเดียว ยังมีสื่อมวลชนด้วย
우리 기자님들도 있어요. 우리 태 국 기 자 님
아, 감 사합 니다.
ใช่
들.
คุณและถ้าสื่อมวลชนเนี่ยส่งเสียงร้องพร้อมกับมุจิเนี่ย
솔직 히 우 리 태국
มันจะยิ่งเป็น
아,
energy ที่แบบพิเศษมากๆเลยฮะคุณอูจือ
얼 마나 에 너지가 특 별하고 넘칠 까 요?
그럼 이번에 좀 특별하게 지금 높은 음이었으니까 지금 제일 할 수 있는 낮은 음으로 한번 보여주실 래요?
네. 네. งั้นเมื่อกี้ตอนที่เสียงกรี๊ดคือโทนสูงใช่ไหมครับ รอบนี้ขอโทนต่ำได้ไหมเสียงต่ำ
ฮะ แป๊บนึงนะฮะขอถามนิดนึงทำยังไงเหรอฮะ
잠시 만요.
그냥 할 수 있는 가장 낮은 음으로
เสียงโทนต่ำที่สุดที่เราแบบออกได้
에너 지 를 줘보시면 어떨까?
ลองส่ง energy
เช่น โอ้
이렇게요?
어, 맞아요, 맞아요, 맞아요.
ใช่ครับ
맞아요, 맞아요.
ว้าวโอ้เซอร์ไพรส์มาก
너무 너무 놀라운데요?
예,
เซอร์ไพรส์มาก
갑 자기 재밌을 것 같다는 생각이 들어가지고.
มันน่าจะสนุกเนาะพี่หนุ่ยเนาะ
เป็นครั้งแรกที่ศิลปินขอเสียงกรี๊ดซึ่งเป็นเสียงต่ำ
아니 기자회견을 이렇게 많이 하셔서 처음이에요. 아티스트가 무대 위에서 가장 낮은 톤의 에너지를 듣고 싶다는 것도 처음이거든요.
되게 감사합니다. 처음이라.
ขอบคุณมากเลยรู้สึกว่าแบบรู้สึกเป็นเกียรติที่เป็นครั้งแรก
ฮะเป็นครั้งแรกจริงๆตั้งแต่ทำงานมา
진짜 처음이 에요. 진 짜 처 음이 래요.
아, 그 래 요?
อยู่วงการมาเกือบ20 ปีครั้งแรกเลยฮะ
20 년 정도 활동하셨는데 처음이 래 요.
ที่ได้ยินเรื่องนี้
만약에 괜찮으시면 레퍼토리로 쓰셔도 돼요.
เขาบอกว่าถ้าพี่นุ้ยคิดว่ามันโอเคเอาลองดูวันนี้ถ้าโอเคพี่เอาไปใช้ได้เลยครับ
ว้าวว้าวทุกคนฮะ
여러분들
กดเสียงให้ต่ำที่สุดขอลองฟังเลยนะฮะขอลองฟังเลยนะนับ1 2 3นะ1 2 3 คุณฮะ
좋은데요?
คุณอูจือ
ดีนะคะ
คุณอูจือฮะ
우즈 씨
มันเป็นคำ
네.
ว่าเส้นบางๆมีในภาษาเกาหลีไหมมันเป็นเส้นบางๆมันเป็นความก้ำกึ่งเป็นความก้ำกึ่ง เป็นความก้ำกึ่งระหว่างเสียงกรี๊ดกับเสียงโห่
네. 네.
사이에 정말 얇은 선 사이 간당간당하게 있는 그런 언어였어요.
그러니까 제가 그래서 하면서 생각을 한 게 낮으면은 좀 약간 이렇게 야유하는 것처럼 들리지 않을까 싶었는데 또 우리 팬분들과 기자님들께서 알아서 이제 그 선을 지켜서 해주신 것 같아요.
แต่ก็คือโชคดีที่ยังก้ำกึ่งอยู่เพราะว่าตอนแรกพอเริ่มปุ๊บรู้สึกว่ามันจะฟังดูเหมือนแบบโหไหมแต่คือทุกคนก็แบบช่วยให้มันยังอยู่ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
ยังได้อยู่โอเคงั้นขออีกสักทีครั้งสุดท้ายแล้ว
한 번 마지막으로 한 번 더.
บอกฟัง
그러면은 섞어서 해볼까요?
งั้นเราผสมไหมคะลองผสม
뒤에 세 줄은
สามแถวหลัง
높은 음으로 해주시 고
โทนเสียงสูงนะคะ
สามแถวหลังเสียงสูง
나머지 앞에 분들은 낮게.
ที่เหลือข้างหน้าเสียงต่ำนะ
ต่ำฮะขอฟังครึ่งหน้าเสียงต่ำก่อนฮะหนึ่งสองหนึ่งสองสามครึ่งหน้า
자
หยุดฮะครึ่งหลังหนึ่งสอง
คุณรู้เจ็บบอกว่าดี
ว้าว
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 아, 좋습니다.
ดีมากเลยครับ
เป็นมิติใหม่แห่งวงการ
와 정말 새로운 도전이었어요.
아, 좋았어요.감사 합니다.
ดีมากเลยครับทุกคนขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ปรบมือให้กับตัวเองได้ไหมฮะ
박 수
ปรบมือให้กับเจ้าของความคิดนี้ด้วยฮะคุณอูจิฮะ
ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าแฟนๆของคุณเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเพลงเพลงหนึ่งที่เขามีความรู้สึกว่าชอบมากๆเลยแล้วก็ฟังบ่อยฟังตลอดนะฮะ เป็นเพลงที่แบบฟังธรรมดาก็โอเคแล้วแต่ถ้าได้ฟังสดๆเขาจะมีความสุขมากๆเลยฮะคุณอูจือฮะ
아, 네.
ครับ
นะครับซึ่งเพลงนั้นก็จะเป็นเพลงที่ ชื่อว่าอะไรฮะ
아, Drowning.
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ตอบตรงกับสคริปต์
아, 모르고 물어보신 건가요?
พี่ไม่รู้หรอครับเมื่อกี้
รู้สิฮะ
당연히 알죠, 당연히 알 죠.
아, 그 뭐라고 하실지 모르 고.
그 쵸.
ฮะ Drowning นั่นเองนะฮะเป็นไปได้ไหมฮะคุณอูจือที่เราจะได้ฟังสดๆสัก5รอบบนเวที
네.
다섯 번 정도만 라이브로 여기서 불러주실 수 있을까요? 번.
다섯 번 정도요?
ห้าครั้งเลยเหรอคะ
ค่ะ
네
ล้อเล่นฮะล้อเล่น
장 난이었고
ล้อเล่นฮะลองสักท่อนหนึ่งก็ได้
아,
진짜 짧게 한 소절이라도 부탁드려도 될까
ฮะ
어.
요?
Oh, I'm drowning. It's raining. Oh, yeah, yeah. 코코카.
ปรบมือหน่อยครับ ชอบที่เอาบงมาด้วยอ่ะไหนใครมีบงเปิดขึ้นมาแล้วโชว์ได้ไหมอ๋อ
그러니까 요.
มันต้องอย่างนี้สิ
지금 콘서트장인가요?
ตอนนี้เราอยู่ในคอนเสิร์ตแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้างคะที่แฟนๆชอบเพลงนี้มากๆเลยฮะคุณอุจือ
아, 너무 좋죠. 사실 제가 만든 노래를 이렇게 사랑해 주시는 것도 너무 감사드리고, 되게 기분이 좋은 것 같습니다.
ก็คือรู้สึกดีมากๆเพราะว่าพอเห็นทุกคนที่แบบชอบเพลงที่ผมแต่งอย่างเงี้ยครับรู้สึกดีอยู่แล้วค่ะ
นะฮะชอบใช่ไหม ปรบมืออีกสักทีได้ไหมฮะ
ขอบคุณครับ
และเป็นไปได้เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆก็อยากจะฟังคุณร้องสดๆในทุกๆครั้งฮะ
아, 더 재밌는 공연과 라이브를 많이 해보겠습니다.
ผมก็จะแบบพยายามแสดงไลฟ์สดๆให้ทุกคนฟังกันบ่อยๆนะคะ
ครับเอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องของคุณอุจิก็คือคุณได้รับเป็นที่ยอมรับว่าเป็น all rounder ศิลปินที่มีความสามารถหลากหลายใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม รู้สึกยังไงบ้างฮะ
사실 과분하다는 생각을 많이 하긴 하지만 그래도 그거에 맞는 활동을 많이 하려고 또 노력을 하게 되는 것 같고 그 과정 안에서도 저도 발전을 해 나가는 것 같아서 되게 기분이 좋다고 생각이 들고 앞으로도 그 수식어에 걸맞는 그런 사람이 될 수 있도록 노력을 해보도록 하겠습니다.
รู้สึกว่า all rounder เป็นคำชมที่แบบพอฟังแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วคือบางทีก็คิดว่าแบบตัวเราดีพอที่จะโดนเรียกแล้วก็ยอมรับว่าแบบเป็น all rounder หรือเปล่านะคะแต่พอได้ยินว่าทุกคนเรียกแล้วก็มีฉายาว่า all rounder อย่างเงี้ยครับผมก็ตั้งใจมากๆเพื่อจะพัฒนาตัวเองแล้วทำให้ดีขึ้นในทุกๆด้านทุกๆอย่างเลยครับ
ปรบมือให้กับความเก่งกาจของเขาหน่อยได้ไหมฮะ ครั้งนี้มาที่เมืองไทยต้องบอกว่าเป็นการปิด World Tour ของคุณอุจิเลยอยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกประเทศไทยของเราเป็นการปิด World Tour ฮะคุณอุจิ
아무래도 사실 제가 제 콘서트 우주라는 이름으로 콘서트를 했을 때 해외를 나와서 했던 콘서트 처음이었던 게 태국이었던 걸로 기억을 하거든요. 그때의 그 감사함과 또 이번 투어 처음 시작했을 때 왔던 그때의 기억과 또 생각을 해봤을 때 여기서 마무리하는 게 제일 멋있을 수도 있겠다. 그리고 감사함을 표현할 수 있겠다는 생각으로 또 오게 된 것 같습니다.
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมจำได้ว่าต่างประเทศแรกที่ผมเคยมีคอนเสิร์ตในฐานะที่เป็นวูจื่อเนี่ยก็คือที่ประเทศไทยแล้วก็จำได้ว่าตอนงาน OO_LI ครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือประทับใจมากๆมีแต่ความสุขแล้วก็ความประทับใจใช่ไหมคะผมก็เลยอยากจะตอบแทนแล้วก็อยากจะแบบบอกทุกคนว่าขอบคุณมากจริงๆก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราปิด World Tour ของเราที่นี่ที่ประเทศไทยก็น่าจะเป็นการบอกขอบคุณกับแฟนๆอย่างจริงใจแล้วก็น่าจะรู้สึกว่าแบบมันเท่มากๆด้วยอะค่ะ
ครับไม่ธรรมดาเลยนะฮะเขาเลือกเมืองไทยของเราฮะเขาเลือกเราฮะทุกคน
아, 감사합니다.
제가 또
ซึ่งแฟนๆบอกว่าปิด World Tour เนี่ยวันในวันพรุ่งนี้ถูกต้องไหมฮะ แล้วคุณสามารถเปิดใหม่ได้เลยอีกวันหนึ่ง
내일이
คุณเปิดทัวร์ใหม่ได้วันจันทร์เลยฮะ
투어 를 이제 마지막으 로 장식 하는 건데 내일 모레 바로 새로운 투어를 태국에서 시작하셔도 된다. 우린 준비돼 있다고.
아, 저도 준비가 되어 있는데요.
ผมก็พร้อมนะครับ
เอ้าพร้อมจะรอเลยนะฮะ
아, 저 기자회견이라 깜빡하고 거짓말을 죄송합니다.
อ๋อขอโทษนะคะผมอยู่ในแถลงข่าวเนาะอุ้ยเมื่อกี้พูดเล่นค่ะขอโทษด้วย
농담입니다.
เมื่อกี้พูดเล่นนะคะขอโทษค่ะ
เอาล่ะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้แบบนี้ก็เพราะความรักที่มีให้กันระหว่างศิลปินกับแฟนๆและแฟนๆที่มีให้กับศิลปิน สิ่งหนึ่งที่คุณไม่เคยลืมเลยที่จะบอกกับแฟนคลับนั่นก็คือคำว่าอย่าลืมทานข้าวนะ ใช่ไหมฮะ
맞아요. 네. 왜냐면은 사실 뭐 저한테는 밥 먹는 게 되게 중요한 시간이기 때문에 그런 것 같고, 그래서 제가 생각하는 중요한 시간도 팬분들이 또 그러니까 쉽잖아요. 밥을 거르는 게. 근데 이제 꼭 먹어야 또 오늘 하루 일을 잘 할 수 있고 에너지를 쓸 수 있으니까 좀 힘든 일을 할 수 있고 오늘 하루 또 좋은 일이 있을 수 있고 안 좋은 일이 있을 수 있지만 그래도 밥은 먹어야 좀 힘이 나니까 그런 의도로 말을 좀 많이 하는 것 같습니다.
ผมว่าผมพูดบ่อยๆเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าเวลาทานข้าวหรือการทานข้าวเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วแบบห้ามลืมอะครับแล้วก็คือถ้าสมมติว่าเราบางทีเรายุ่งมากๆเราอาจจะลืมทานข้าวก็เลยอยากจะบอกแฟนๆว่าอย่าลืมทานข้าวนะคะเพราะว่าวันนั้นอาจจะเป็นวันที่ดีหรืออาจจะเป็นวันที่ไม่ดีก็ตามเนี่ยอยากให้ทุกคนมี energy ในการทำงานในการใช้ชีวิตต่อๆไปก็เลยอยากจะบอกทุกๆคนว่าแบบอย่าลืมทานข้าวนะคะ
อ๋อแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าจะให้คุณอูจือแนะนำสัก3เมนู เป็นเมนูอาหารเกาหลีให้กับแฟนๆมูจือชาวไทยของเราอะไรดีฮะ
어, 추천. 일단 저는 요즘에 비빔밥 맛있는 것 같고요.
ช่วงนี้ผมว่าบิบิมบับข้าวยำเกาหลีก็คืออร่อย
왜냐면 야채도 있고 이렇게 건강한 음식인 것 같아서.
เพราะว่ามัน healthy มากๆมีผักด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
그리고 제육볶음.
แล้วก็เชยุกปกึมก็คือผัดหมู
ผัดหมู
แบบแดง
อ่า
네. 그러면 이제 산에서 나는 거 이제 고기 먹었으니까 바다에서 나는 거 먹으면은
ๆเราทานเนื้อหมูแล้วเมื่อกี้มีผักแล้วเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเมนูจากอาหารทะเล
아구찜 맛있습니다.
เป็นอากูจิมก็คืออากูเป็นชื่อปลาชนิดหนึ่งจากเกาหลีนะคะแล้วก็เอามาผัดกับหลายๆอย่างนะคะ
ฮะเป็นไงฮะไม่ใช่คนธรรมดานะสรรหาอาหารหลากหลายให้กับแฟนๆด้วย
그럼요.
แน่นอนค่ะ
แน่นอนฮะหลังจากนี้คืออะไรฮะไม่ทานข้าวอาหารไทยแล้วแฟนๆมูจืดชาวไทยก็คือคุณแนะนำแบบนี้ต่อไปนี้เขาก็สั่งแต่อาหารที่คุณบอก3เมนูนี้
<laughs> 그럼 제가 태국 음식을 먹도록 하겠습니다.
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทานอาหารไทยเอง
อ่ะ ดีฮะอย่าลืมผัดผักบุ้งไฟแดง
잊지 마세요. 팥박봉 모닝글로리 볶은 거.
팥,
ผักบุ้ง
팥, 뽕,
ไฟแดง
ไฟแดง
네, 잊지 마세요.
ผัดปุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดง
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
ครับอร่อยมากๆเลย
อะไรมาก
ใช่ครับ
ๆครับ
เอาล่ะมาถึงเมืองไทยทั้งทีนะครับเจอแฟนๆชาวไทยแบบนี้อยากจะให้แบบว่ามีภาษาไทยเป็นคำพิเศษพิเศษสักคำหนึ่งพูดกับแฟนๆได้ไหมฮะ
좋아요, 좋아요.
ได้เลยครับ
ค่ะ เอาเป็นคำว่าอะไรดีครับทุกคน
어떤 걸 제일 듣고 싶었어요?
อยากฟังคำไหนจากผมอะครับ
ฟังคำว่ารัก
폼라쿤?
จำได้ด้วย
จำได้จำได้เอาคำนี้ดีกว่า
어떤가요?
คำไหนครับ
คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นของคุณนะ
아, 한번 해보겠습니다.
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองพูด
ทีละคำนะ
천천히
คนที่หล่อขนาดนี้
คนที่หล่อขนาดนี้
เป็นของคุณนะ
เป็นของคุณนะ
อยากให้แบบใส่เสียงไปให้มันดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเสียงมันอบอุ่นเซ็กซี่กว่านี้นิดนึง ขอยกตัวอย่างได้ไหมฮะ
네.
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
한 번씩만 다시.
อ่ะ
네.
พี่คะ พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งจำไม่ได้ยังจำไม่ได้
คนที่หล่อขนาดนี้
คนที่หล่อขนาดนี้
เป็นของคุณนะ
เป็นของคุณนะ
ขอประโยค เต็มๆอีกทีหนึ่งได้ไหมขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
한 번만 다 시 좀 얘기할 수 있을 것 같아요?
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
สามแถวหลังที่ส่งเสียงสูงตายหมดแล้วฮะ สิ้นใจกันหมดแล้วได้ยินคำพูดเมื่อกี้
<laughs> 감사합니다.
ขอบคุณครับ
แล้วก็ในช่วงนี้เนาะเป็นแบบว่าช่วงท้ายปลายปี กำลังจะเข้าสู่ปีใหม่ไหนๆคุณอูจิมาแล้วก็อยากจะให้คุณอูจิได้มีโอกาสได้อวยพรแฟนๆที่อยู่ที่นี่สักนิดนึงได้ไหมฮะ
아, 네. 2023년이 이제 거의 다 지나가는데 2024년에까지 이제 꼭 마무리 잘 하시고 올해 2024년에는 또 원하시는 일 다 잘 이루시길 바라고 또 항상 건강하고 행복한 일이 좀 가득했으면 좋겠다고 생각이 들고 저는 또 잠깐 여러분들이 아시다시피 이제 또 <laughs> 열심히 다른 쪽에서 열심히 또 건강히 지내다가 또 자주 소통하면서 있을 테니까 항상 건강하게 지냈으면 좋겠습니다.
ก็คือปี 2023 ก็เหลือแค่ไม่กี่วันแล้วใช่ไหมครับก็คือปีหน้าใน 2024 ก็อยากให้ทุกๆคนสมหวัง มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่ความสุข แล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบเนี่ยพวกเราก็อาจจะไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือผมก็จะเต็มที่กับในทุกๆอย่างทุกๆงานที่ผมน่าจะได้ทำในปีหน้านะครับ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนรักษาสุขภาพ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
ว้าวปรบมือให้หน่อยสิฮะ อยากฟังเขาอวยพรเป็นภาษาไทยหน่อยไหมสักนิดหนึ่งไหมคุณอูจือ
좋아요.
นุ้ยให้คุณทำงานหนักเกินไปไหมฮะ
아니요, 아니요.
ไม่เลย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 
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ในวันคริสต์มาส
ในวันคริสต์มาส
และปีใหม่
และปีใหม่
นี้ครับ
นี้ครับ 너무 좋은 것 같네요.
ซึ่ง
ดีมากเลย
คุณอูจือเป็นคนที่เก่งมากเขาความจำดีมากพูดทั้งประโยคใหม่อีกครั้ง
기억력이 좋아 서 한 번만 가르쳐도 바로 다 기억하시잖아요. 자, 처음부터 시작.
Merry Christmas.
โอเคเอาล่ะท้ายงานของเราจริงๆแล้วฮะต้องฝากแล้วล่ะคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ฮะคุณอูจือครับ
이번에 또 짧으면 짧고 길다면 길다는 시간 안에 또 다시 와서 공연을 하게 되었습니다. 또 제가 좋아하는 나라 태국에서 여러분들 한 번 더 만나서 콘서트를 하게 되었는데 저번에 보여주셨던 그런 뜨거운 에너지 한 번 더 느끼고 싶어서 왔으니까 같이 재밌게 즐겨주셨으면 좋겠고 저도 그에 걸맞는 멋진 무대로 보답하도록 하겠습니다. 항상 건강하게 오늘 맛있는 거 많이 드시고 건강한 모습으로 만났으면 좋겠습니다.
ก็คือพรุ่งนี้นะครับเราก็จะได้เจอกันทุกๆคนในงานอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คือพวกเราก็ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมครับก็คือรู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาในประเทศไทยที่ผมรักมากๆแบบนี้นะครับแล้วก็จำได้ว่า energy ของทุกคนนี่คือสุดๆไปเลยนะครับหวังว่าพวกเราก็จะสนุกกันเต็มที่พรุ่งนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะเต็มที่เพื่อที่จะตอบแทนใน energy ของทุกๆคนแล้วก็ความรักของทุกๆคนด้วยอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ครับเชื่อมั่นเหลือเกินว่าวันพรุ่งนี้จะมี energy ดีๆที่เกิดขึ้นในงานของคุณอย่างแน่นอนนะฮะกับ 2023 อูจือ World Tour OO-LI and in Bangkok ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอูจือครับ
감사합니다.
ขอบคุณครับเดี๋ยวคุณอูจือจะมวลชนสักนิดหนึ่งนะฮะ
ก็ข้างหลังด้วยนะคะ 자, 뒤에도 부탁드리겠습니다. 이번에는 사와디캅 포즈 부탁드리겠습니 สวัสดี
โอเคครับ และนี่ก็คือการแถลงข่าวของเราในครั้งนี้นะฮะ 2023 อุจิเวิลด์
감사합니다.
ขอบคุณครับ
감사합니 다.
ขอบคุณครับ